ท่ามกลางจักรวาลที่ว่างเปล่า เมื่อทั้ง 17 กลุ่มดาวโคจรมารวมกัน พลังแห่งความรักจึงเกิดขึ้น กับการค้นหาที่สุดของจักรวาลแห่งความรัก ใน Galaxy 6 NU Freshy Night 2015 Gravity Life ชีวิตหลุดโลก และพิเศษสุดกับคอนเสิร์ตสำหรับน้องใหม่มน58 โดย Click Iconic และ Adda Present
บอกว่ารักรักรักฉันโกหกเธอนานวันนี้ทุกอย่างฉันรู้ทันเธอกลับเอาถ้อยคำทำร้ายใจ
เจ็บแค่ไหน ปวดใจเท่าไรไม่รู้เหตุใดว่าใจยังรักเธออยู่
ร่วมเดินทางพร้อมกัน 17 ตุลาคมนี้ ณ อาคารอเนกประสงค์ มหาวิทยาลัย Naresuan